นี้หน่อย
ไปไหนอะไป
นี่หน่อยเอ้ย
เอ้ยทำไมเขาจะตายเขาจะตายจะตายเออ
เอ้าเธอตกตายได้ไงอะ
เขาก็รู้ว่า เขาลั่นไปเองว่า
<laughs>
เขาโดนวาร์ปอีกแล้ว
โอ้ย
เป็นไรอะเธอเขาตายแล้วทำไมเธอตกใจอะไร
โอ้ย ไม่เขาเห็นแบบว่าเธอแบบว่านั่นไง
แฟนครับ Official
โอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมเกี่ยวกับ มายคราฟนะครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งแฟนของเรานะครับผมในโลกที่มีแต่เขาวงกตนะทุกคนดูดิทุกคนแม่งโคตรใหญ่เลยเว้ยเราเนี่ยจะมาแกล้งกันนะครับผมนะก็จะแกล้งแบบว่าขัดขวางไม่ให้เขาได้เงินรางวัลที่ผมตั้งขึ้นมาคือแบบว่าอันนี้ผมตั้งว่าใครเจอหมู่บ้านก่อนก็จะได้เงินรางวัลไปนะครับแต่ว่าผมจะเอาตังค์เลยทุกคนเอาตังค์หิวตังค์ในช่วงนี้เราต้องเอาเงินมาหน่อยทุกคนนะก็จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ถึง80ไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปเลยดูดิว่าผมจะได้เงิน100 บาทหรือเปล่านะครับนะ บอกเลยมีเงินหายมีเงินหาย
นี่ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเฟิร์สตูเทนนะคะวันนี้ก็อยู่กับ เป็นไร
<laughs>
เป็นไร
เป็น
เปิดคลิปดีๆสักวันจะได้
อะไรนี้เป็นอะไรโอ
เป็นไร พี่อะเป็นไร
โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กับเฟิร์สจุงนะครับนะแล้วเฟิร์สจุงอยู่กับใครเนี่ย
เอออยู่กับใครอะอยู่คนเดียวใช่หนูอยู่คนเดียว
อ้าว อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อยู่กับไก่นี่ไงไก่
เธอมานี่หน่อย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 
น้อง ไปไหนอะไป
นี่หน่อยเอ้ย
เออเออเนี่ย
เอ้ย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 
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ย
อัดคลิปอัดดีๆทุกคนจะได้ไหม
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งกับเฟิร์สจุงไว้ว่าใครจะหาวิลเลจเจอก่อนนะครับผมนะก็คือถ้าใครหาเจอก่อนเนี่ยก็จะได้เงินรางวัลไปแล้ว100 บาทนะทุกคนนะก็จะไปยังไงก็ไปเริ่มกัน่เลยนะครับผมทุกคน
ใช <chuckles> ไม่ได้
ต้องลงโทษเฟิร์สจุงกันทุกคน
เออ เอ้ย
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวคือแบบว่าใครเจอหมู่บ้านก่อนได้100 บาทใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเธอจะไปทางนี้แล้วกันดูไม่ตันดีเขาไปทางนู้น
ซึ่ง ตังตังที่จะได้ก็เป็นตัง BossLP ถ้าเกิด BossLP ชนะก็ได้ตังตัวเองแต่ถ้าหนูชนะก็ได้ตังบอส
ไม่ได้ก็ตังหนูซีเอาทุกคนไปแยกเพื่อความรวดเร็วในการ
<chuckles> อืม เย่
อัดคลิปนะครับไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยอะไรติดคอเหรอให้หนูเคี้ยวให้มัน <chuckles>
ตีนอุ้ย โอ้โทษเดี๋ยวนะทางตันโอ้เจอทางตันทุกคนคือโลกนี้มันใหญ่แบบว่าเขาเรียกไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่ามันทั้งโลกเลยทุกคนแต่บางทีอาจจะมีอาการที่แบบว่าแมปโหลดไม่ทันบ้างนะเพราะว่ามันทั้งโลกอะทุกคน
ไปเลย ใช่แล้วมันก็เยอะมากๆได้เวลาต่อย
แล้วก็ได้เวลาละ
BossLP เย้
ต่อยเขาทำไมอ่ะเขาทำอะไรผิดเขาจะต่อย
หมั่นไส้
ทำไมอ่ะหมั่นไส้เขาทำไมเธอ
ไม่รู้อยากต่อย
เขาทำอะไรเธอหมั่นไส้อ่ะเขาอาจจะเป็นคนดีป่ะเขาคนดีจะตายเธอ
ทำทุกอย่าง เออ อันเหรอ
จริง
จริงเปล่า
จริงสิ
ดีจริงก็ยอมให้เขาชนะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองนี่เป็นของยอมกันไม่ได้เลยนะทุกคนนะเขาบอกเลยว่าจริงแล้วเธออยู่ไหนแล้วอ่ะเธอเจอทางตันบ้างไหมเนี่ยเขาเจอทางตันเพียบไปเธอเอ้ย
<chuckles> ใช่เหรอ อืม อยู่ เขาเจอแต่ทางเดินที่แบบแปลกๆอะ
จริงเหรอ
แบบใช่เขาได้ยินเสียงแกะเพียบเลยเฮ้ยทำไมแกะเยอะจังอ๋อ
<laughs> ใช่เหรอเธอมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจริงไหมเนี่ย
เออ ใช่แล้วตอนนี้เขาก็หิวจะตายแล้วด้วย
เดี๋ยวเรา give at a นะครับผมเป็นขนมปังสี่
แก ขอฆ่าหน่อย
ฆ่าทำไมอ่ะเนี่ยเขาฆ่าเอาขนมปังให้แล้วนี่เธอจะ
ขอฆ่าหน่อย เอ้ยทำไมเราจะตายเราจะตายเราจะเออ
เอ้าเอาเธอตายได้ไงอ่ะเดี๋ยวเธอ
เขาไม่รู้อยู่เขาก็ตายเขาโดน
burn to death เอ้าเดี๋ยวนะเธอไปเผาแก่แล้วมันโดนตัวเองหรือเปล่าเนี้ยฮัลโหล
อะไรนะเขาโดน มันจะไปเผาแกะได้ไงล่ะเฮ้ย map เขาไม่โหลดอะ
ทำไมมันไม่โหลดอ่ะ
ทำไมเขา warp มาตรงจุดที่แกะไม่ตอนที่เขาตายนั่นแหละอืม
เอ้าก็เขาลง plugin แบบว่าไอ้นั่นไง TP กลับไงเธอถ้าว่าเธอตายอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเจอนะ
เอ๊ะเฮ้ยทุกคนฟอสจุงเขาไม่เห็น TNT หรอเอ๊ะเราลองพิสูจน์เอ๊ะเขาทำไมเธอทำไมเงียบจังอะเธอฮัลโหล
ฮะไม่ก็เขาก็เดินอยู่นี่เขาแบบใกล้จะเจอหมู่บ้านแล้วแหละมั้ง
ทุกคน อ๋อเหรอ
แบบใกล้จะชนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เอ้ย
เฮ้ยเธอเขาร้อนแรงอะ
ใช่เหรอร้อนแรงเหรอกี่ยาว8
ใช
เมตรว่าเธอกองไฟอ่ะ
่ เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
<laughs> ไม่ใช่ก็เธอร้อนแรงอ่ะเธอไม่ก็ร้อนแรงก็แบบว่ากองไฟยาว8 เมตรไงเธอ
เฮ้ยเขาจะตายแล้วอะ
ทำไมเธอจะตายแล้ว
ไม่เขาอยู่ทะเลทรายไม่รู้เขาอยู่ทะเลทรายแล้วเขาก็กำลังจะตกโลกตายด้วยไม่สิเขาอยู่อ๋อโดนขังอะ
ไหนอ่ะ มันอยู่ทะเลทราย
เขาลงไปไหนอะ
เฮ้ยโอ้โหเอ้ย
เฮ้ยเขาแบบเลือดเหลือนิดเดียวเอง
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้าเธอตกตายได้ไงโหเธออย่าบอกว่าเธอเดินข้างบนอ่ะเขาห้ามเดินข้างบนกัน
โอ๊ย เปล่าเขาในข้างล่างแต่ว่าแบบปีนต้นไม้เล่นไง
อ๋อมาเลยตกนะโอเคโอเค
ไม่
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ทำอะไร
ทำไมเธอถึงแบบว่าโดนฆ่าตายวะเธอ
ฮะทำไมเขาถึงโดนฆ่าตายหมายถึง
ไม่คือเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงตกตายว่าผิด
อืม
เธอตกตายได้ไงอ่ะ
เขาก็ไม่รู้ เขาลั่นไปเองมั้ง
<laughs> ไม่เขาเจอแกะตายเขาเลยตกใจไอ้เขาเลยหัวเราะไงเธอโทษทีรบกวนสมาธิเธอหรือเปล่าเนี่ยนะ
เออ ทำไมมันขึ้นว่าเธอฆ่าเขาตายอะแบบระเบิดเขาอะเธอ
เดี๋ยวเขาเคยฆ่าเธอที่ไหนเดี๋ยวเอาดีๆเอาดี
ดูในแชตเกมดิมันขึ้นว่าเธอฆ่า
ๆไม่นะไม่เคยนะไม่เคยนะไม่เคยนะ
มันบอกว่าเขาโดนระเบิดเพราะเธอ
ใช่หรอมันมาเอาแล้วเขาฆ่าเธอได้ไงอ่ะเขาจะฆ่า
ใช่ อ้าวเธอก็จะรู้กับเธอเปล่า
ทุกคนฟอสจูนก็ตาถั่วเลยทุกคนเมื่อกี้ฟอสจูนก็เดินผ่านหมู่บ้านมาแล้วเว้ย แต่เขาตาถั่วนะ
สวัสดีน้ำผึ้งออกมาหน่อยทุบอ้า เฮ้ยเธอเดี๋ยวเขาชนะเขาจะหมู่บ้านแล้ว
ไหนเขาเจอก่อนเธออีก
เขาเจอก่อน
เอ้ย
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยสวัสดีแมวสวัสดี Iron Golem
แน่จริงก็ฆ่า Iron Golem ให้ดูดิเธอฆ่า
ค่ะ
Iron Golem ให้ดูก่อน
โอ้ถ้าเกิดมันขึ้นว่าเขาตายเพราะ Iron Golem แสดงว่าเขาเจอหมู่บ้านแล้ว เห็นไหมเขาตายเพราะ Iron Golem เขาชนะเธอต้องเสียใจเขาไว้
อะไรเขาตายเพราะ Iron Golem ก่อนตั้งนานแล้วเธออย่ามามั่วดิ
อย่ามามั่วเธอดูดีๆเขาตายก่อนใช่ไหมลุง
เขาตายก่อน
ด้วยใช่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 
ใช่ ใช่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 
เอ้ยทำไมเขาเจอเปอร์เพียบเลย
อ้าวทำไมเจอเพียบเลยอ่ะเธอเป็นเพื่อนรัก creeper หรือเปล่า
ไม่รู้ creeper มันเกิดเยอะมากเลยแถวเนี้ยหมู่บ้านทะเลทรายเนี่ย
<laughs> ทำไมทะเลทรายเธอมันเลยเกิดเยอะหรือเปล่าใช่ปะ
นั่นเด
เขาว่ามีส่วนเขาว่ามีส่วน
แต่ว่า มันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอทำไมมันเกิดต่อหน้าเขามันเกิดเรื่อยๆเลยอะ
<laughs> ทำไมมันไม่โดนเลยวะเดี๋ยวทำไมมันโดนเลยวะทุกคน
ทำไงดี เอ้ยทำไมเขาเห็น TNT เพียบเลยอะ
<laughs> อะไรวะ เดี๋ยวทุกคนมาดิ
เอ้ยทำไมมันเขาโดน TP ด้วยเหรอเธอ
อะไรโดนใคร TP อะเธอคิดว่าโดนใครที
ไม่รู้ว่ามัน warp อะมัน warp แบบ warp เลยอะ
อ๋ออย่างนี้นี่นะ
ใช่ไหม
อ้าวเธอโดน warp ได้ไงอะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ย
เป็นไรอะเธอเขาตายแล้วทำไมเธอตกใจอะไร
โอ้ย ไม่เขาเห็นแบบว่าเธอแบบว่านั่นไง
ทำไมอะ
สรุปเธอเจอหมู่บ้านยังเนี่ย
เจอแล้ว
เจอตรงไหนอะเขาเนี่ยเขาเจอแล้วเขายังไม่เห็นเธอเลย
หมู่บ้านทะเลทราย
นั่นคือเขาเจอเธอแล้วเขายังไม่เห็นเธอเอ้ยเขาเจอหมู่บ้านแล้วเขายังไม่เห็นเธอเลยเขาเจอ creeper เต็มๆที่เธอบอกเนี่ยเขาเจอเนี่ยเขาให้โอกาส
ใช่ไหมเขาเจอก่อนเขารู้ไงเขาเจอก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจะรู้ได้ไงว่าเธอเจอคือเธอแค่อาจจะตายเพราะ
เกี่ยว
iron golem ที่มันอยู่ข้างนอกก็ได้เธอ
ไม่ตายก่อนไอ้ร่างเกมมันเกิดแค่ในหมู่บ้านไงเธอ
ใช่เหรอไม่ใช่ข้างนอกก็เกิดได้นี่
อย่าเหลี่ยมเขาไม่ได้เธอห้ามเหลี่ยมเขาใช่ปะ
ไม่เขาไม่เอ้าเธอจะเอ้ยเธอจะไปไหนล่ะ
ใช่ เขาหนี creeper ไงเธอโอ้
โอ้จะ เฮ้ยโอ้อะไรวะ
อะไรอะ
ฮะอะไรเหรอเธอเอาแล้วเธอจะตายเพราะ
อะไรอะ
creeper ได้ไงนี่เอางี้เธอคือเขาจะยอมแพ้เธอก็ได้แต่ว่าเขามีข้อเสนอให้เธออีกอันหนึ่งคือถ้าใครหาแมนชั่นเจอก่อนเนี่ยชนะเลยเห็นปะเอาป่ะเอาป่ะ
ค่ะ เฮ้ยได้ดิ
ได้ป่ะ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 ล่ะได้ป่ะล่ะ โอ้โหเอาล่ะแต่ว่าเราจะ
ได้แหละ
TP ไปไกลไว้รอบนี้เขาบอกเลยเอาล่ะเธอ
เอ้ยเธอ TNT เธอถือ TNT ได้ไง
มาไม่มี
ทำไมเธอลอยได้อะเฮ้ย
เขาค้างแป๊บนึงนะเขาค้าง
โกงเขาไปเนี่ย หรอ
เอาเข้ามาแล้วโอเค
หรอหรอ เหลี่ยมเขาปะเนี่ย
ฮะเหลี่ยมอะไรอ่ะได้เหลี่ยมเธอทำไมอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราแยกกันหาเหมือนเดิมดีกว่าเธอเดี๋ยวเขาไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวเขา
ไปทางไหนอะ
ทางนู้นไง
ทางไหน
ทางนู้นเขาไปทางนู้น
ไอ้เขาไปทางนู้นเนาะ
โอเคใช่ใช่ใครเจอก่อนนี่ได้ไปเลยนะเพราะว่าแมนชั่นเนี่ยหายากเว้ย
ได้เลย ใช่เหรอ
ใช่แมนชั่นมันหายากจริง
จริงปะ จริงปะ
จริงค่ะเดี๋ยวนะจริงค่ะจริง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 
จริงปะ ใช่เหรอ
จริง
จริงปะ
เขาเจอแล้วเธอเรียบร้อยแพ้แล้วเธอแพ้แล้วเธอแพ้แล้ว
ทำไมมันคือว่าเธอ TP ไปพิกัดนั้นอะ
ฮะอะไรนะใครจะ TP เธอ
ไม่ทำไมมันคือว่าเธอ TP อะไร
ไม่ TP เขาจะ TP เธอทำไมเอ้ยเขาจะ TP ทำไม ใช่ป่ะ TP มันกระจอกไปเธอไอ้พวก TP อ่ะใช่ป่ะ
เขาเจอเขาไม่รู้ว่าพวกไหนมันจะ TP แต่ว่าเขารู้แค่ว่าเขาอยู่กับคนที่เหลี่ยมมากแน่ๆเลยอะ
ใครอ่ะใครเหลี่ยม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอะชื่ออะไรไม่รู้อะไรอะไรบอสอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อไอ้นั่นมันน่าจะหล่อใช่ไหมเธอ
ไม่หล่อเลยอันน่ะคนนั้นเขาแบบอ้วนๆหน่อยอะ
โอ้
อวบๆอ้วนๆหมีอะ
โห
หุ่นหมีอะ
โหโห
เอ้ยทำไมเขาโดนอะไรตีอะ
โอ้ย
เอ้ยทำไม้เขาโดนตีเอ้ย
โอ ยโอ้ย
ตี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 
เอ อ
เธอฆ่าเขาไหม
ฮะ ไม่ได้ฆ่าเธอที่ไหนเขาจะฆ่าเธอทำไม
ฆ่าเขาไหม เพื่อนเธอคะเธอก็
เธ
อะไรอะไรของเธอ
ออ อกจะน่ารักเขาจะฆ่าเธอทำไมวะเธอเป็นแฟนเขานะเว้ยเขาจะฆ่าเธอทำไมวะ
ไม่อะก็แบบเธอหมั่นไส้เขาเหมือนเขาหมั่นไส้เธอ
เธอเขามีอะไรภารกิจนี่เดี๋ยวเขาขอทีพีเธอมาแล้วกัน
เธอจะ ไม่ให้อภัยเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้
เอ้ยอย่าเอ้ย
อนุญาต อาเอออือ
ห้ามขึ้นฟังก่อนมีคำถาม
ครับ
มาถาม
ครับ
รัก BossLP ไหม
คำถาม อา <chuckles> เหมือนมันคำถามบังคับไงไม่รู้อะ
<laughs> เออแล้ว
อื ม
รัก BossLP ไหม
ตอบว่านี้นะ นะครับ
โอเค แล้วแบบว่า BossLP หล่อไหม
อ่า
โกหกโกหก
อา
โกหกปกติบอกไม่หล่อโกหก
รู้ได้ไงเขาโกหกนะ
ทุกคนปกติเฟิร์สจุงจะบอกว่าผมไม่หล่อแล้วเขาก็จะบอกว่าผมน่ารักเว้ยเนี่ยวันนี้เขาโกหกผมอ่ะต้องเลยลงโทษนะทุกคนเขาให้แก้ตัวให้แก้ตัวเอาบ้างปะเอาแก้ตัวเอาล่ะเธอ
เธอหันหลังหน่อยดิหันหลังหน่อย
มาหลัง
ลองลงไปข้างล่างหน่อยดิ
ลองลงไปข้างล่าง
เนี่ย
เนี่ยนะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเฟิร์สจุงเหลี่ยมทุกคนเฮ้ยเกินไปนะบางทีอ่ะ
ค่ะ
มีคำถามว่า
ขอบล็อกหนึ่งดิขอบล็อกหนึ่งดิ
เอามาใหม่มีคำถามเอ้ยเดี๋ยวให้เอางี้ถ้าตอบถูกเดี๋ยวให้เลย
ขอบล็อกหนึ่งก่อน <chuckles> ครับถามว่า
BossLP เกิดวันอะไรเดือนอะไรแล้วก็วันเดือนปีเกิดใช่แล้วก็หมายถึงแบบวันจันทร์วันพุธอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เกิด วันศุกร์
ที่
ที่19เดือน7 <chuckles>
<laughs> ปีพศ
ปี45
ใช่เปล่าใช่เปล่า
252545
ใช่เปล่า
ใช่
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร ห้ามเปิดดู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 
อ่า
ห้ามเปิดดู
โอ้โฮเออ
5 4 3 2
<chuckles> เฮ้ยไอ้นี่วะ
5 4 3
เฮ้ย เออคิดก่อน
2 1ไปแล้วบ๊ายบาย
เอออะไร
ทุกคนผมจะบอกว่าผมก็จำเบอร์เฟิร์สจูได้ โอเคทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนก็บ๊ายบายครับผมดูนี่ก็ดูโอเคครับผมบ๊ายบายครับติดตามช่องเฟิร์สจูกันทุกคน